สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา pick card กันนะคะในหัวข้อสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนะคะเราควรจะไปต่อหรือเราควรจะหยุดนะคะโดยที่เสี่ยงไพ่ออกมา2กองกองละ3ใบเองนะคะเป็นคลิปสั้นๆในช่องเรา แต่อยากจะบอกว่า เรายังไม่รู้เลยนะคะว่าความลับหรือว่าผลลัพธ์ที่จะออกมาใน2กองเนี่ยจะไปในทิศทางไหน อาจจะไปทิศทางเดียวกันก็ได้หรืออาจจะ ไปกันคนละแนวก็ได้นะคะก็แล้วแต่ให้ท่านตั้งจิตนะคะหรือเป็นสมาธิแล้วก็เลือกกองไพ่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะให้ฟังไว้ เพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความบันเทิง ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงใครเป็นพิเศษ แต่เราฟังไว้แล้วก็ อธิษฐานก็ได้ว่า เนี่ยเราจะเลือกกองเนี่ย ถ้าใช่ ก็ขอคำแนะนำจากตรงนี้ก็แล้วกันนะคะเผื่อเป็นไกด์ไลน์ในการตัดสินใจอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่เราทำไว้ เราควรจะหยุดหรือควรจะไปต่อ ทำสมาธิเลือกกองไพ่นะคะทำสมาธิแล้วเลือกกองไพ่ ได้แล้วนะคะเราจะเริ่มที่กองที่1ก่อนนะคะ กองที่2นี่ขอขยับไปข้างๆก่อนนะคะกองที่1นะคะ ไพ่ใบแรกจะเป็นโอ้ Hangman นะคะ Hangman เลย ไพ่ใบที่2เป็น Queen of Wands นะคะ และไพ่ใบที่3เป็น Justice นะคะไพ่ออกสวยงามนะคะ ไพ่3ใบเนี่ยนะคะบ่งบอกให้เจ้าชะตาหรือคนที่เข้ามาเลือกกองที่1เนี่ยนะคะ เขาบอกว่า อาจจะหยุด ได้บ้างแต่ไม่ได้ว่าให้หยุดไปเลยนะคะหยุดเพื่อคิดค่ะ หยุดเพื่อ เขาเรียกว่าให้ วิเคราะห์ก่อน ให้มองภาพรวมๆก่อนนะคะให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะเพราะว่า ไพ่แฮงแมนขึ้นมาเนี่ยนะคะเหมือนกับว่า เราอาจจะรู้สึกไม่พอใจอะไรบางอย่างเราอาจจะตื่นรู้อะไรบางอย่างอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดในสิ่งที่เราทำอยู่ แล้วก็อาจจะมีอะไรที่มันชะงัก ไม่ก้าวหน้าอย่างเงี้ยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอาจจะอยากหยุดก็ได้นะคะแต่ว่าอย่ารีบร้อนที่จะตัดสินใจ ให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนนะคะ ส่วนไพ่ Queen of Wands มาเนี่ยนะคะเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนที่มีไฟมีความกระตือรือร้นมีความมั่นใจในสิ่งที่ทำเพราะฉะนั้นถ้าคุณ คิดจะลุยต่อก็ลุยได้แต่ให้ลุยแบบเต็มที่ทำแบบเต็มที่ทำด้วยความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนไพ่ Justice เนี่ยเป็นไพ่แห่งความยุติธรรมอยู่แล้ว ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขาให้เรามองอะไรด้วยความ เป็นกลาง อย่าใช้อารมณ์ต้องมีเหตุผลด้วยนั่นเองนะคะเป็นไพ่ที่บอกว่า ให้เราหยุดมองสถานการณ์โดยรวมให้ดีๆ เสร็จแล้วถึงจะตัดสินใจนั่นเอง อาจจะไม่ได้บ่งบอกว่าให้เราหยุดไปเลยแต่เป็นลักษณะที่บอกว่าหยุดเพื่อที่จะปรับปรุงเพื่อที่จะก้าวหน้าหรือหยุดแล้ว ดูจุดบกพร่องแล้วถึงจะตัดสินใจ ว่าจะไปต่อไหวไหมนะถ้าไหวเนี่ยนะคะให้คุณลุยแบบเต็มที่ อย่าแบบ ทำแบบไม่มีไฟแบบเรื่อยๆต้องทำแบบมุ่งมั่นจริงๆ เพราะฉะนั้น ต้องใช้เวลานะคะใช้เวลา แล้วก็อย่าด่วนตัดสินใจด้วยอารมณ์ให้มีเหตุมีผลก็จะตัดสินใจไม่ผิดพลาดค่ะ สรุปก็คืออย่ารีบร้อนในการหยุดทีเดียวให้วิเคราะห์สถานการณ์การงานก่อน สำหรับกองแรกนะคะแล้วค่อยคิดค่อยตัดสินใจเพราะว่าดูแล้วน่าจะมีหนทางที่ ประสบความสำเร็จได้อยู่ แต่คุณอาจจะหาจุดบกพร่องยังไม่เจอนะคะค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นคำทำนายของกองที่1นะคะต่อไปนะคะ กองที่2กองที่2กองที่2นี้ มีไพ่อะไรบ้างนะคะเป็นไพ่ The Fool ค่ะ The Fool เป็นไพ่10ถ้วยค่ะ10ถ้วย และเป็นไพ่ Page of Pentacles ไพ่สวยงามสวยงามเช่นกันนะคะ3ใบนี้ The Fool แล้วก็10ถ้วยแล้วก็ Page of Pentacles นะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าจะเป็นในลักษณะ มองเห็นว่า สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยนะคะก็ไม่ควรหยุดเหมือนกันนะคะ แต่ควรที่จะเหมือนกับ ถ้าเรารู้สึกอึดอัดหรือว่าผิดหวังอะไรเงี้ยนะคะ มันควรจะเริ่มต้นใหม่ ด้วยจิตใจที่เป็นอิสระจิตใจที่เปิดกว้างนะคะ และก็ตั้งใจทำแบบ เต็มที่ด้วยมีพลังนะคะเพราะว่า The Fool มาเนี่ยนะคะมันเหมือนการเริ่มต้นอยู่ดีนะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นจิตวิญญาณที่ เราไม่กลัวนะคะไพ่ใบนี้คือไม่ได้เกรงกลัวปัญหาอะไรข้างหน้าก็จะพร้อมลุยก็เหมือนในรูปเนี่ยนะคะยืนอยู่บนหน้าผาก็ยังไม่ได้กลัวตกกลัวอะไรมองบนฟ้าอีกซ้ำไม่ได้มองข้างล่างเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์นะคะที่ไม่ได้กลัวอะไรเราก็ควรจะเริ่มต้นใหม่แบบ ไม่ต้องกลัวปัญหาพร้อมที่จะลุยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีความสำเร็จในที่สุดส่วน Ten of Cups มาเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่ว่าความสุขเต็มร้อยนะคะก็จะบ่งบอกว่าคุณเนี่ยก็จะมีพลังที่ จะสามารถสร้างความสุขในสิ่งที่เราทำเนี่ยในที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำอะไรอยู่อย่าเพิ่งหยุด แต่ให้คุณเริ่มต้น ด้วยความเขาเรียกว่าจิตใจไม่หม่นหมองจิตใจที่อย่าไปคาดหวัง อย่าไปคาดหวังผลลัพธ์ไปคาดหวังความสำเร็จแบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยให้คุณปล่อยวางตรงนี้แต่ทำเต็มที่ทำด้วยพลัง แล้วคุณก็จะมีความสุขเข้ามา และผลของการลงมือทำนั่นแหละนะคะมันก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีจุดเริ่มต้นของรายได้หรือความมั่นคง แบบค่อยเป็นค่อยไปมานะเพราะฉะนั้น เด็กถือเหรียญเนี่ยก็บ่งบอกว่าความสำเร็จก็อาจจะมีในอนาคตได้แต่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะเพราะว่ายังเป็นไพ่เด็กอยู่แล้วก็เริ่มต้นอยู่ ความสำเร็จก็จะมาแน่นอนแต่ว่าคุณจะต้องเริ่มด้วยความกล้าหาญด้วยความไม่กลัวก่อนในการที่คุณทำอะไรตอนนี้นะคะแล้วทำด้วยความรักจริงๆทำด้วยความสุข ทำด้วยพลังที่อยากทำอย่าคาดหวังผลประโยชน์อะไรมากมาย แล้วผลลัพธ์มันจะมาเองนะคะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำของคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เป็น หิน ไหมทองเนี่ยนะคะก็จะบ่งบอกในลักษณะ คำแนะนำของไพ่ที่เขาต้องการจะสื่อสารให้กับคุณก็หวังว่าเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังลังเลว่าจะตัดสินใจเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตาม ที่คุณกำลังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยนะคะก็จะคิดออกแล้ว เกี่ยวกับงานเนี่ยแหละนะคะว่าคุณจะไปต่อหรือจะหยุดดีเนี่ยอันนี้ก็คือคำตอบแนะนำได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ